สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันออกเดินทางนะคะ วันออกเดินทางน้องทิพย์ก็คือ ออกเดินทางโดยการมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะคะ ก็คือน้องทิพย์จะไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กใช่ไหมคะ ก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็เราจะไปทำงานอะไรประมาณนี้มันก็จะยากหน่อยนะคะพี่ๆทุกคน เราก็เลยต้องเอาพกมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ก็เลยต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเชียงตุงท่าขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ ครั้งที่สองนะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือไปกับ เอ่อ ไปกับพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ไปกันสองคนเองนะคะ น้องหอมพองก็ได้ไปด้วยนะคะ ไปกันสองคนนะคะ แล้วก็รอติดตามชมในช่วงการเดินทางช่วงหน้าฝนนี้ด้วยนะคะ <laughs> จะไปจะโดนฝนไหมหรือไม่ก็รอรอลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ ก็รอติดตามชมในการเดินทางของน้องทิพย์ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะคะนี่ โอเคค่ะ นี่นะคะพี่ทุกคนก็ออกเดินทางมาแล้วนะคะ ก็ระหว่างทางคือช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกเนาะเราก็ลืมเอาเสื้อผ้าเอ่อเสื้อกันฝนมาเราก็เลยต้องมาซื้อนะคะ เพราะว่าระหว่างทางเราก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกตอนไหนนะคะ ก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะไประหว่างทางจะเจอฝนไหมหรือไม่เจอก็ถ้าไม่เจอก็ดีเนาะช่วงฝนตกอันนี้ ออกเดินทางมันจะยากหน่อยถ้าฝนตกนะคะ ตอนนี้พี่สาวไปซื้อเอ่อเสื้อกันฝนอยู่นะคะ
เส้นทางสายนี้มัน เอ่อรู้สึกแบบสวยงามมากนะคะ มันคือเส้นทางที่สวยที่สุดในเชียงตุงก็ว่าได้นะคะ ทั้งสองทางมันจะเห็นต้นไม้ เอ่อต้นไม้สักเนาะทั้ง เอาข้างๆสองทางมันจะเห็นสวยงามมาก ของจริงก็สวยงามเหมือนในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนออกเดินทางก่อนจะออกเชียงตุงเนาะมันก็จะเห็นแบบนี้ แล้วคนเชียงตุงเราก็จะจำได้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปท่าขี้เหล็กกันนะคะ ถ้าเป็นคนเชียงตุงจะจำได้ทุกคนเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดพักรถ ครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็นั่นก็คือดอยปางควายนั่นเอง ออกจากออกจากบ้านมาก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่มาถึงที่นี่ได้นะคะ ก็ยังไม่เหนื่อยนะคะ ออกเช้าๆแบบนี้อากาศเย็นอยู่นะคะ โอเคก็รอ ออกเดินทางไปพร้อมๆกันต่อนะคะ ตอนนี้มาพักก่อน พักให้มอไซค์มันเย็น แล้วก็พักเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่มากับพี่สาว ไม่ใช่หอมพองแล้วนะ <laughs> มาจากพี่สาวนะคะ โอเค เดี๋ยวออกเดินทางต่อกันนะคะ
คุยเลย แต่มีเดี๋ยวပြောနေလေခုန။
มาเช้าหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ รถใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ออกเดินทางตอนนี้ อันนี้ก็มาถึง อ่า เมืองพะยากเป็นครึ่งทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะมาเล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะ ที่การเดินทางออกมาครั้งนี้นะคะ ก็คือเราจะเจอด่านตรวจหลายด่านเลยนะคะ เอ่อ ด่านตรวจนั่นก็คือเป็นทหารตรวจนะ ตรวจ เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากหรอก แต่ว่ามัน มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนก็จะด่าน เอ่อ อย่างที่ อย่างที่เห็นเนาะ อย่างที่สมัยก่อนที่น้องทิพย์ถ้าออกเดินทางทุกครั้งน้องทิพย์ก็จะบอกว่าจะมีด่านแค่สองด่าน แล้วก็แค่ เอ่อ นอกเหนือนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือด่านมันเยอะมาก เพราะว่าถ้าเราผ่านแต่ละเมืองเนาะ ถ้า ถ้าไปเชียง เอ่อ เชียงตุงท่า ท่าขี้เหล็กแบบนี้มันก็จะมีหลายเมืองเนาะ ก็จะมีเมืองพะยาก แล้วก็เมืองตาเรือ แล้วก็คือแบบเมืองใหญ่ๆแบบเนี้ย เราก็จะผ่าน เราก็จะเจอทหารตรวจทุกครั้งเลยนะคะ แต่เขาก็จะตรวจบัตรประชาชนเรา แล้วก็ตรวจ เอ่อ ของสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเจอเยอะนะคะ แต่อันเราก็ไม่ค่อยชินเนาะ เพราะว่า เอ่อ ปกติเราเป็นคนชาวบ้านก็จะกลัว กลัวทหารอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยจะแบบรู้สึกตื่นเต้นใจสั่นนิดนึงนะคะ คือแบบปกติเราเป็นชาวบ้านเราก็กลัวอยู่แล้วนะคะ แต่มาเจอแบบตรวจเยอะๆแบบนี้เราก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่นี่ก็คือมาถึงเมืองพะยากแล้วครึ่งทางแล้วนะคะ ก็เหลือแค่อีกครึ่งทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่น้องที่บอกมาเช้ามากเลยนะคะ เป็นเวลาแค่สิบโมงเองนะคะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็อีกประมาณสองชั่วโมงประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงแบบนี้ก็ไปถึงท่าขี้เหล็กแล้วนะคะ เอ่อ ปวดเมื่อยมากเลยนะคะ เมื่อยสุดๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปหากินอะไรก็จะออกเดินทางต่อกันอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงด่าน ชั่งน้ำหนัก ที่ ท่าเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเนาะ เป็นเมืองท่าเรือนะคะ ก็เป็นการเก็บเงินนั่นแหละ เดี๋ยวอีกนิดนึงประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะไปถึงท่าขี้เหล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้เราถึงท่าขี้เหล็กแล้วนะ มาก็มาที่ห้องของน้องน้องไอคำเลยนะคะ
อ่า
ดูซิน้องไอคำนี่ เดี๋ยวอัปเดตหน่อยว่า เอ่อตอนนี้อ่ะแกลดลงมาสองกิโลแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่สวยขึ้นแล้ว
รูปเปลี่ยนไปไหม
เป็น พุงก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
นี
เนี่ย <laughs> เราก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเจอกันบ่อยมากขึ้นนะคะ
่ เนี่ย
ไม่มีเพื่อนหนีกะหนีมาที่นี่เราก็หนีตามนะคะ
เฮ้ย คงคิดถึงแย่เลย
คิดถึงคิดถึงมากไม่มีเพื่อนช่วยเที่ยวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงมาพักห้องตรงนี้ก่อนแต่ว่าน้องทิพย์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปอยู่กับน้องสาวนะคะ ตอนนี้ก็มาพักที่นี่ก่อนร้อนมากอากาศที่ท่าขี้เหล็กก็เนาะ
อ่า
แต่เธอก็สวยขึ้นขาวขึ้นนะ มาถึงเดือนไหม
นี่ไง วันที่ห้าก็น่าจะถึงอ่ะ
เนาะถึงเดือนแล้วเนาะเดือนกว่าแล้วเนาะ
เฮ้ยยังไม่ถึงเดือน
อ๋อ
ใกล้จะถึงวัน
ใกล้ถึงเดือนเองเหรอ
ใช่อีกสองวันสามวัน
นี่คิดถึงใช่ไหมคิดถึงไอคำคันใช่ไหม <laughs> เห็นแต่น้องทิพย์ทุกวันเนาะไม่ได้เห็นไอคำมันก็ยังไงยังไงเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพักที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะไปอัปเดตที่น้องทิพย์พักตรงไหนนะคะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่ลงลง ที่ห้องน้องทิพย์เออไม่ใช่ที่ห้องของน้องสาวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์มาพักกับน้องสาวนะคะ ยังไม่เป็นยังไม่มีห้องของตัวเองนะคะ ก็มาพึ่งพาน้องสาวไว้ก่อน เพราะว่าห้องที่นี่มันหายากมากนะคะ แล้วก็ อ่าตอนนี้น้องสาวทำงานตอนกลางคืนเนาะ ก็เลยแบบ รับแล้วก็นอนไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆทุกคน วันนี้น้องทิพย์ก็ได้ห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่นี่เป็นห้องของน้องนะคะ อ่าเราจะไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องส่วนตัวของน้องเนาะ เพราะน้องเป็นน้องที่เป็นผู้มาอยู่อาศัยนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยหาห้องก็ได้ เพราะแถวนี้มันหาห้องยากแล้วนะคะ ก็เลยมา อาศัยกับน้องสาวของน้องทิพย์นะคะ ก็ แกก็เป็นคนขี้อายเนาะ ไม่กล้าถ่ายแต่ว่าน้องทิพย์ก็จะนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำงานนะคะ เดี๋ยวจะหางานทำที่นี่ก่อนนะคะ ก็ไว้รอติดตามชีวิตประจำวันหรือชีวิตของน้องทิพย์ทำงานที่นี่ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านด่านผ่านใดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว กว่าจะผ่านได้ใจสั่นตึ๊บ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 เลยนะคะพี่ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีการตรวจ ตรวจใบ วัคซีนอะแต่ว่าน้องทิพย์ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็เลยแบบว่ากลัวเขาจะ ตรวจใบนี้นะคะแต่เขาก็ยังไม่ตรวจนะคะแต่ก็ผ่านด่านมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาอยู่ที่นี่ก็อยู่แต่ในห้องนี้แล้วก็ทำงานใน ทำงานที่นี่นะคะแล้วทำงานอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกอย่างนึงนะคะตอนนี้ก็ ถึงที่ ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนของทิพย์อยู่ที่นี่เยอะมากเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าอยู่ทางไหนก็เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นอะไรไปหมดเลย อันลงมาที่นี่เพื่อนก็หลายๆคนก็ทักมาว่าอยู่ที่ไหนมาเที่ยวบ้างวันนี้นะเนาะเพราะว่าเชียงตุงเราอย่างที่น้องทิพย์ว่านั่นแหละ หนุ่มสาวเชียงตุงเราส่วนมากก็มาทำงานที่ท่าขี้เหล็กนี้กันเยอะมากเลยนะคะเราจะเห็นได้คนเชียงตุงเราเยอะมากเลยนะคะทั้งเพื่อนของน้องทิพย์นะคะหลายๆคนนะคะก็มาทำงานที่นี่ก็อย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้ได้เห็นไอคำใช่ไหมเอ่อก็อยู่ตรงนี้เองนะคะเพราะน้องทิพย์เอามอเตอร์ไซค์มาแล้วไปหาสู่กันง่ายเลยนะคะตอนนี้ก็คือมาเปิดหูเปิดตาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะก็สะดวกสบายดีค่ะน้ำอะไรก็ ใกล้ตลาดด้วยนะคะมันก็จะไม่ลำบากกับน้องทิพย์นะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตบ่อยๆนะคะก็ช่วงนี้ก็ต่อสู้ ด้วย การทำงานกันไปก่อนนะคะ ไม่เคยทำงานแบบนี้เลยนะคะก็รอลุ้นกันต่อๆไปนะคะถ้าเป็นยังไงน้องทิพย์จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย